เข้าสู่ช่วงสุดท้าย
ครับ
ของสองหนุ่มสองมุม เดี๋ยวสองหนุ่มสองมุมนี่ หลังจากช่วงกลางปีไปเนี่ยพอเปิดโควิดแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะมีเรื่องฟุตบอลอาวุโสมานำเสนอด้วยนะการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส
เออ เดี๋ยวจะ
ลีก
เออเดี๋ยวจะ
จะมีไฮไลท์มาให้ดู
เดี๋ยวบางเบรกจะออกไปถ่ายข้างนอกด้วยเออ
มีไฮ ไลท์มาให้ดูกัน
นะฮะ ให้มันมีรูปแบบที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าเดิมบางคนอาจจะเบื่อหน้าเราในสตูไปเจอเรานอกสตูบ้าง เออนะไปเจอแบบ outdoor บ้าง
เดี๋ยวรับรองได้ตื่นตาตื่นใจไปดูฟุตบอลอาวุโสเดี๋ยวจะพาไปชมว่า
ครับ เออ ครับ
คนอายุ50วิ่งแบบไหน
เอออันนี้น่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าผมเคยมีโอกาสได้
คนอายุ 60วิ่งแบบไหน
แบบเหมือนประมาณว่าลงแข่งกับพวกทีมอาวุโสนะของพวกอดีตทีมชาติอะไรพวกเนี้ยโอ้โหวิ่งเป็นปี๊บเลยวิ่งเป็นม้าเลยอยากจะเตะสักที
มีคนมาบอกว่าไป เฮ้ยพี่ผมเพิ่งเคยได้แข่งกับพวกทีมอาวุโส
เออ
เนี่ยโอ้โห แย่เลยคนมาพูดเนี่ยอายุเท่าคุณ
ใช่
เนี่ยแย่เลย
แย่จริงๆ
ตามไม่ทัน
ใช่
บอกอ๋อ ที่แกเจอเหรอ
เออ
บอกใช่พี่ ที่แกเจอแกยังดี เพราะว่ารุ่นนั้นนะรุ่น 50กว่า
<laughs> เออ เออ หูเล่นแบบ
ยังดีว่าเจอรุ่น50 กว่า
พี่ผมไม่เจอนะ แบบเคาะบอลเป็นลิงเลยอะเคาะบอลเล่นกันเป็นลิงทำผมเป็นแบบโอ้โห
ใช่ พูดถึงเรื่องนี้
ทำผมเป็นแบบอะไรวะ
พูด ถึงเรื่องนี้เมาแตกให้ฟัง
โอ้โห
ช่วงที่ผ่านมา
อ่า
ประทีปปานขาว
อ่า
รู้จักใช่ไหม
อ่า
พี่ทีพเนี่ย
ครับ
เขาสอนบอลอยู่ที่สนามของสมาคม
ครับ
แล้วก็จะสนิทกันลูกของพี่ทีพเนี่ยก็เรียนหนังสือเก่งแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเก่งผมเคยเรียกมาเป็นเลซองประจำทีมให้
อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า
<coughs> ก็เลยกลายเป็นสนิทกันแล้วพี่ทีพเนี่ยก็พยายามมาบอกเฮ้ยบอล
ครับ อ่า
ช่วยหารูปเก่าๆให้หน่อยรูปสมัยที่เขาเล่นฟุตบอลน่ะติดทีมชาติอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่เป็นจรวดใบอะไรนู่นนี่นั่น
อ่า
ผมก็แนะนำไปเลยนะเป็นเพจนี้เพจนี้เพจนี้
ครับ
อดีตรูปอดีตทีมชาติไทยทีมชาติไทยในอดีตทอมบายทอมมี่บาร์อะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ผมก็แนะนำให้แก
ครับ
ไปนั่งทานข้าวอยู่
อ่า
ที่ร้านน้องที่สนาม
อ่าอ่าอ่า
พิธีเดินมาเลยบอลโอ้โหนี่เจอแล้วนี่เยอะแยะมากมายเลย แต่ที่ผมเล่าเนี่ย
อ่า
เวลาพูดเนี่ยพิธีก็ไม่ได้พูดอย่างที่ผมพูดนะ
ครับ
อันนี้คือสนิทกันเลยแปลรู้เรื่องแต่ถ้าเกิดจะให้พี่ที่พูดจริงๆเนี่ยคุณไม่มีทางรู้เรื่อง
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ เออเออเออ
คือถ้าก็ไม่สนิทกับเขาเนี่ยจะไม่รู้แล้วเขาพูดอะไร
ครับ
แต่ผมอะฟังเขารู้นี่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 เจอแล้ว
เออ
นี่ลูกพี่นี่นี่โอ้ยนี่สมัยคิงครับ
เออเออเออ เออ
นี่สมัยควีนครับนี่สมัยถ้วยกอปีนู้นโอ้โหเล่าเป็นตุเป็นตะเราก็แบบ
เออเออ <laughs>
ไอ้โต๊ะข้างๆเนี่ยแบบ
เออ
มึงคุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ คุณเข้าใจป่ะผม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
มานั่งฟัง
อืม
แล้วบอกเออดีดีครับใช่ใช่ใช่ปีนี้อ่ะแล้วปีนี้นะพี่ทีพนู่นนี่นั่นแต่พี่ทีพเขาพูดของเขา เนี่ย
อืม
แต่คือผมเข้าใจอะไอ้โต๊ะข้างๆคุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ
อ่า
เขาก็ให้มาให้ดูเยอะแยะมากมายผมก็เลยถามพี่ทีพไปคำหนึ่ง
อืม
คือพี่ทีพเนี่ยปีนี้พี่ทีพเนี่ยจะอายุสักประมาณ56 57ละ
อืม
ผมก็ถามว่าพี่ทีพ ไม่คิดจะกลับมาเล่น ให้ทีมชาติอาวุโสหรอ
อืม
เขาก็บอกว่า เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีปัญหา
อืม
ข้อศอกอะ
อืม
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยอะ
อืม
กับ อีกกลุ่มหนึ่งอะ
อืม
ก็มาทำการกุศลรวมไปถึงปทุมคงคาที่เขาเคยสังกัดด้วย
อืม ครับ
ทำการกุศลหาทุน
ครับ
และให้เขาไปผ่าตัดข้อศอกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือศอกเขาบิด
อ่า
ศอกเขาบิด
เออเออเออ
แล้วทำให้เขาเนี่ยเล่นบอลไม่ถนัด
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เจ็บปวดจากตรงนี้แล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่า
อ่า อ่า
ตอนนี้พี่ทีพอะกลับมาฟิตแล้วนะ
อ่าฮะ กลับมาฟิตแล้วเหรอ
<laughs> คือช่วงระหว่างที่สนามปิดและแกไม่ต้องสอนบอลเด็กเนี่ย
อ่า
แกยังมาที่สนามอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็เอาของที่เมียทำเนี่ยมาขาย
ครับ
ยังไงก็คือบอกต่อกันในเฟซ
เออ อ่า
แล้วก็ให้สนามพัฒการสปอร์ตเซ็นเตอร์เนี่ย
ครับ
ที่แกเปิด academy อยู่แล้วเนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนี่ย
อ่า
ก็คือทุกคนเนี่ยกลายเป็นศูนย์กระจายสินค้า
อ๋อ
คือทุกคนก็สามารถมารับได้ใครที่อยู่ไกลแกก็จะส่งให้อะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
<coughs> แกก็มานั่งอยู่ทุกวัน
อ่า
และทีนี้พอไม่สอนบอลเด็กพอตกเย็นปุ๊บเนี่ยสนามมันว่างๆใช่ไหม
อืม
แกก็ไปวิ่ง
อ
แกืก็เริ่มออกกำลังกายแกก็เริ่มวิ่งเริ่มวิ่งแล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยตอนนี้พี่กลับมาวิ่งแล้วนะ
ม อ่า
แล้วพี่วิ่งได้แล้วหัวเข่าพี่โอเค
ครับ
ถามว่ายังเจ็บอยู่ไหมมันก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่คืวามฟิตตอนนี้มันไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ ม ครับ
เพราะเมื่อก่อนนี้สอนเด็กอย่างเดียวมันก็หมดช่วงเวลาของการทำชีวิตประจำวันแล้วไง
ครับ
แกบอกว่าตอนนี้ พี่วิ่งได้แล้วพี่ฟิตแล้ว
อืม
พี่ไม่เหนื่อยแล้ว
อืม
พี่บอกพี่ตุ่มไปแล้ว
อืม
ว่าเดี๋ยวพี่จะมาเล่นรุ่น55
<laughs>
คือ
เออ
มันมี Thailand Invitational
อ่าก็
รุ่น55กับ50เนี่ย
ครับ
ไทยเป็นเจ้าภาพจัด แล้วก็จะมีพวกออสเตรเลียอังกฤษ
อ๋อ อืมอืม
อิหร่านอะไรพวกนี้มาเตะทุกปี
อืม อืม
พี่ทีบอยากเล่น
อ
คือืแกอยากเล่นตั้งแต่ก่อน50ตอนแก50แล้วแต่แกเล่นไม่ได้เพราะแกเจ็บข้อศอกเนี่ยหนักมาก
ม ครับ อ๋อ อ่าฮะ
แกก็เลยไม่อยากเล่น
ครับ
แกก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแกจะกลับมาเล่นให้รุ่น 55ประทีปปานขาวจะกลับมาเล่นบอล
อ่า อ่า
นี่ แล้วก็มีมนุษย์อินดี้อีกคนหนึ่งที่ถ้าคนนี้กลับมาเล่นเนี่ยจะช่วยได้เยอะคนบ้าอะไรฟิตอยู่ตลอดรับรองคุณเตะเขาไม่ได้
เออ ครับ เออ
วีรพงษ์เพ็งลี
อืม
ส่วนวรวรรณชิตะวันนี้เนี่ยไม่ต้องคุย ล่าสุดที่ไปเจอกันตอนสอนบอลนี่วรวรรณนี่เดินได้ก็บุญแล้ว
เออเออเออ
เดินมา อ้าวพี่ป้ามโอ้โหขอบคุณมากวันนี้มาสอนบอลให้ผมด้วย
เออ
กูเดินได้กับบุญแล้วบอลนะ
<laughs> อ่ะ
ชั่วโมงนี้ไปปลูกมะนาวอยู่ที่สิงห์บุรีนะรู้นี่ก็เล่าให้สู่กันฟัง
เออ อ่ะ
เดี๋ยวคุณอาจจะได้เห็นประทีปปานขาวกลับมาเตะฟุตบอล
ครับ
ในวัย55ปี
เออเออ
ตอนนี้อายุ57นะ
เออเออ
ฟิตมากขอบอก
ครับ
อ่ะเวลาเหลือเท่าไหร่แล้วมัวแต่เมาเรื่องพิธีเนี่ย
เวลาเหลือน้อยนะฮะเอาไปพูดเรื่องนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับที่
อ่ะพรีเมียร์
พรีเมียร์ลีกดีกว่า
เนี่ยตอนนี้จะกลับมาเตะนะครับชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าจะกลับมาเตะชัดแล้วนะครับ
ครับ ครับ อ่า
โดยก็โมเดลก็อย่างที่เราเคยบอกกัน
ครับ
นะครับว่ามันจะมีการแบ่งสนามนู่นนี่นั่นอันนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่กำลังจะเป็นโมเดลถัดมาของพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะกลับมาเนี่ย
ครับ
กอร์ดอนเทเลอร์ครับประธานสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า
อืม
PFA เนี่ย
อืม
บอกว่าอาจจะต้องใช้กฎใหม่3ข้อนั่นก็คือลงเล่น ครึ่งละน้อยกว่า45นาที
อืม
เปลี่ยนตัวได้มากขึ้น นะครับ
อ่าฮะ แล้วมันจะใช่ฟุตบอลเหรอพี่
ก็เป็น กติกาพิเศษที่จัดขึ้นภายใต้สถานการณ์ บอก เอางี้ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย
เออ เออ อ่า
ตอนนี้สถานการณ์เขาคือเขามียอดคนตายเป็นอันดับ2ของโลก
อ่า
เป็นรองจากสหรัฐอเมริกา
อ่าฮะ
สถานการณ์เขาเนี่ยไม่ดีเลย
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แต่เขายังเป็นลีกเดียวที่
จะจัดอ่ะ
รัฐบาลกับบริษัทพรีเมียร์ลีกเดินทางเดียวกันคือยืนยันว่ายังจะจัดอยู่
เออ จะจัดไม่ยกเลิกจะจัด
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเต็มไปด้วยตุ๊กตา
ครับ
ตั้งขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าอย่างนี้นะ
เออ อ่า
ถ้าบุนเดส
เตะได้
เตะได้
เออ
เกาโชเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะอันดับที่2ที่น่าจะเตะได้ตามบุนเดสน่าจะเป็นลาลิก้าละตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้นะ
เออ อ่าใช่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  ถูกต้องถูกต้อง
และเกาโชเป็นอันดับที่3 นะครับถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้เริ่มขึ้น
ครับ อืม อืม
ด้วยตุ๊กตาใดตุ๊กตาหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
พรีเมียร์ลีกเนี่ยจะยึดตุ๊กตา หรือว่าไม่ใช่ยึดตุ๊กตายึดตัวอย่างที่เขาทำได้เนี่ย
อืมอืม
มาใช้ในพรีเมียร์
อื
และก็ปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์ของอังกฤษในขณะนั้น
ม อ่าฮะ
อังกฤษเนี่ยโอกาสฟื้นตัวเนี่ยแน่นอนครับช้ากว่าเยอรมันแน่
ถูก
ช้ากว่าสเปนแน่
ใช่เผลอๆช้ากว่าอิตาลีด้วย
เผลอจะช้ากว่าอิตาลีด้วย
ใช่
นะครับ
ใช่
ตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
เออ
CR7 นะครับบินจากโปรตุเกสกลับไปที่อิตาลีแล้ว
กลับมาแล้ว ใช่
อยู่ในช่วงระหว่างกักตัว 14 วันตามมาตรการ
ครับ
และเพื่อที่จะลงซ้อมเพื่อที่จะแข่งจริงเพื่อให้เกาโชมันจบ
เออ ครับ ใช่
สเปนชัดเจนแล้ว
อ่า
ฉันแข่งแน่
ถูกต้อง
กลางเดือนมิถุนาเนี่ย
ใช่
8 มิถุนาเนี่ยแข่งแน่
ครับ
บุนเดสลีกาประกาศชัดเลยว่า 16 พฤษภาเนี่ยเตะฉลองวันเกิดผม
วีคหน้า วีคหน้าเตะแน่
เตะฉลองวันเกิดผม
เออ
<laughs> 15 พฤษภา15 เป็นวันเสาร์จำได้ว่าผมตั้งใจจะคือที่ผมตั้งใจผมจำได้เพราะอย่างนี้
เออ เออเออ
ผมบอกทุกคนบอกว่าผมมาเกิดวันที่16พฤษภา
อ่า
แต่ผมจะไปฉลองวันเกิดด้วยไปฉลองวันเกิดที่ นิวคาสเซิล
อ่า
เพราะว่านัดสุดท้ายลิเวอร์พูลเตะกับนิวคาสเซิลที่สนามของนิวคาสเซิลเซนต์เจมส์ปาร์ค
เออ
ใช่ไหม
นะฮะ
เยอรมันประกาศละ16เตะ
อืม
ใช่ไหมวันอาทิตย์ 16เตะใช่ไหมครับ
อืมอืม อืม
ลาลิก้าเริ่มต้นเดือนมิถุนาย
อืม
นนะ
อืม
เกาโชเซียจะเริ่มมิถุนาเหมือนกัน
ครับ
อังกฤษกำลังดิ้นรนที่จะเริ่มตามเขาให้ได้อังกฤษตอนนี้มีมาตรการกำลังเรียกทุกทีมเนี่ยเข้ามาละ
ครับ
มาเพื่อที่จะเริ่มฝึกซ้อมกัน
อืม
พยายามจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นให้ได้
อืม
ในขณะที่สถานการณ์บ้านเมืองตัวเองไม่ได้ดีเลยนะไม่ดีเลย
เออ เออสิ
นะครับไม่ดีเลย
นั่นน่ะสิ
นะครับก็
เดี๋ยวต้องรอดู
บรรดาแพทย์ของ20สโมสรนะครับ
ครับ
ในพรีเมียร์ลีกก็หารือถึงผลดีผลเสียของการที่จะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า
โดย พรีเมียร์ลีกตั้งเป้าไว้ที่วันที่8มิถุนายน
โอ้ย8เลยเหรอผมว่ายากนะโห
เห็นไหมเด็ดไหมเด็ดไหมเด็ดไหม
คือแบบ มันยากอ่ะผมพูดเลยถ้าวันที่8เนี่ย ถ้าวันจะเตะเอาง่ายๆคืออีกเดือนหนึ่ง
ใช่
ไม่นับเดือนนี้ก็คืออีกเดือนหน้าเนี่ยจะเตะแล้วเดือนนี้คุณต้องเรียกให้นักเตะซ้อมแล้ว
ใช่ ใช่ เอมอน ซลมอนหัวหน้าผู้บริหารของสมาคมฟุตบอลและการแพทย์นะครับ
เออ ครับ
บอก BBC Sport ว่าความคิดเห็นของแพทย์และนักกายภาพบำบัดใน สโมสรฟุตบอลอังกฤษเกี่ยวกับแผนการเริ่มต้นใหม่นั้นมีความหลากหลายมากแต่ในส่วนใหญ่กังวลกันมากกว่านะครับเพราะว่าการระบาดของไวรัสนั้นยังไม่จบและมีโอกาสที่จะเกิดคลัสเตอร์
อืม
ในกลุ่มใหม่ของวงการฟุตบอลด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์เนี่ยอย่าบอก 50-50 เลยว่า
อืม
ผมว่าเอ็นเอียงไปอยากไม่อยากให้เตะเนี่ยสักประมาณ 60-70 ซะด้วยซ้ำ
ใช่
แพทย์อังกฤษนะแต่เรื่องแพทย์ก็เรื่องหนึ่งนะไอ้รัฐบาลกับสมาคมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ อ่าอ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่ก็อย่างที่บอกว่าทางของอังกฤษเนี่ยเขาคงคิดว่ามันถ้าจะใช้จริงๆอ่ะมันก็ใช้ประมาณแค่เดือนเศษๆเองถูกไหมระยะเวลา
มันเหลือ 9นัดไง
เออระยะเวลามันแค่เดือนเศษๆบีบอัดให้เตะกันให้จบไปมันจะได้ไม่คาราคาซัง
แต่ที่แน่ๆนะครับเอาข่าวดีปิดท้ายไปเลยแล้วกัน
อ่า อ่า
ถ้าพรีเมียร์ลีกเตะได้
อ่าฮะ
ถ่าย YouTube
เออ ฟรีด้วย ถ่ายรับชมฟรีไม่ต้องไปดูลิงก์หลอกแล้ว
เอาง่ายๆ 92นัดเนี่ย
อ่า
คุณไม่ต้องไป worry อะไรกับใครเลยคุณเปิด YouTube ดู
เออ เขาบอกว่า
คุณได้ดูแน่
จะถ่ายฟรีทางช่อง YouTube นะ
ถ่ายเหมือนดาซอนเนี่ย
อ่านั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นสกายหรือว่า BT Sport หรือว่า Amazon
ครับ ครับ ครับ
นะครับกำลังคุยก่อน
เออ
Amazon อ๋อ Amazon ก็คือ Amazon ที่บ้านเราเรียกว่า Amazon เนี่ย
อ่าอ่า
ต่างประเทศก็เรียกว่า Amazon นะเขาออกเสียงแบบนั้น
ครับ <laughs>
จะถ่ายผ่านทาง YouTube
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียม นะครับ
เออ
เตรียมทีวีบ้านท่านให้พร้อม
ครับ
<laughs> ถ้าไม่พร้อมดูในคอมพิวเตอร์ไป
โอ้ถ้าดูใน YouTube ได้นี้สบายเลย
นะครับ สนุก
สนุกแน่นอนนะครับ
นะ โอเค
ครับเวลาหมดแล้ว
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับ2หนุ่ม2มุมนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ